ผม respin ไปอีกหนึ่งครั้งครับ จังหวะนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับ เงินรางวัลรวมอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาท กราบสวัสดีครับผมตอนนี้ท่านก็อยู่กับเฮียถุงถลุงทองนะครับ อีกเช่นเคยกับเกมนี้ฮะ Galactic Gems นะครับจากค่าย พี จี อีกเช่นเคยฮะบอกเลยว่าเกมนี้นี่โคตรจะแจ่มโบ๊ะนะครับถ้าเฮียถุงถลุงทองเล่นเกมไหนบอกเลยว่าแจ่มโบ๊ะทุกเกมนะครับผมมาดูกันนะเกมนี้บอกเลยว่าเข้า free game เข้า free spin โคตรง่ายนะแถม respin ง่ายต่างหากนะครับนี่ครับเอมาสี่สิบห้าเรา bet ครั้งละหนึ่งร้อยเลยนะครับทุนของเราก็อยู่ที่ หกพัน กว่าๆนะเกือบ เจ็ดพัน นะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะแตกเราจะได้ไปเท่าไหร่เราจะถลุงไปเท่าไหร่นะฮะโอ้ยมาหน่อยครับมาหน่อยมาหน่อยฮะสิบอย่างนี้แตกไปสี่อันห้าอันนะครับได้ต่อนะครับอุกกาบาตแตกต่อไปนะครับอีกทีหนึ่งเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับเข้า free spin เป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกแล้วว่าเกมนี้ไม่ต้องใช้ดวงนะเข้า free spin โคตรง่ายเลยฮะใครที่สนใจก็มาจัดกันได้เลยนะเฮียถุงถลุงทองการันตีนะครับผมหมุนซ้ำไปฮะคูณสองอยู่ฮะตอนนี้จังหวะนี้บวกมาสามร้อยหกสิบนะครับดูกันต่อยาวๆไปฮะเกมนี้นี่ฮะยังมาอยู่นะเจ้าอุกกาบาตลูกน้อยนะสามร้อยหกสิบอีกเช่นเคยนะตัวคูณก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่แล้วนะได้หรือเปล่าไม่ได้ respin ไปหนึ่งชีวิตนะดอกนี้ยังมาอยู่นะฮะคูณสี่ไปสองร้อยสี่สิบได้น้อยแต่ได้นะคูณห้าครับคูณ ห้าเค ตัวนี้ได้มาสามร้อยยี่สิบนี่ขนาดตัวถูกนะฮะถ้าตัวแพงมานี่เน้นๆนะฮะจังหวะนี้อุ้ยเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โอ้ no oh my god ได้อยู่นะฮะพระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะครับผม respin ไปอีกหนึ่งครั้งครับจังหวะนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับเงินรางวัลรวมอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาทอุ้ยใครที่สนใจก็มาจัดกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เฮียก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ